สิวขึ้นช่วงนี้ผู้หญิงเขามีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงบ้างวะเนี่ย ป้างหน้าเป็นสิวอ่ะมีตัวช่วยป่ะ
เฮ้ย พี่ไปอยู่ไหนมา นี่ฟังจะแนะนำเลย เจลแต้มสิว Cleo Acne บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย มีสูตรเฉพาะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อผิวด้วยนะ นี่ แล้วเขาเนี่ย ก็ยังแบบ แต้มปุ๊บสิวยุบหายภายใน 24 ชั่วโมงเลย อ่ะ พี่ลองไปใช้ดู
แล้วป้างไม่เก็บไว้ใช้หรอครับ
เอ้า ก็ฟังมีไง นี่ฟังซื้อตุนไว้เยอะมาก บอกเลยว่ามีทั่วประเทศทุก 12 สาขา
ไหนพี่ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ขอหมดเลยนะ
อยากเฮ้ย พี่
Cleo Acne Spot Serum ตัวช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิว รีวิวอันดับหนึ่งยืนยันจากผู้ใช้จริงนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลย เพียงแค่บีบแล้วทาบริเวณที่เป็นสิว จากนั้นรอเพียง 24 ชั่วโมงนะครับ เพียงเท่านี้หน้าเราก็จะกลับมาใสวิ้งเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ สั่งซื้อได้ที่ cleoclinic ตอนนี้เขามี 12 สาขาทั่วประเทศแล้วนะ ซื้อเลย